สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะเผยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรู้แล้วสำนวนไม่เป็นจริงจับตาเอายังไงต่อวันที่ 9 พฤษภาคม 65 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเผยก่อนการแถลงข่าวกับทีมข่าวคมชัดลึกว่าวันนี้มีบิ๊กเซอร์ไพรส์ให้ตำรวจโดยในช่วงแรกของการแถลงข่าวนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าขณะนี้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบพฤติกรรมของลูกน้องแล้วมีคนยอมรับผิดสิ่งที่เกิดขึ้นในสำนวนไม่ได้เป็นจริงและบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณขาของแตงโมนิดาเข้าไม่ได้กับใบพัดเรือซึ่งตนเองได้รับข้อความจากสถาบันนิติเวชเป็นการสร้างหลักฐานเท็จทั้งนี้ยืนยันว่ามีตำรวจระดับนายพลเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีและมีตัวละครที่ชื่อนายตีเพื่อนของปอเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นคนที่พูดคุยเปิดหน้าและไม่เกรงกลัวตำรวจท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ